นะ ซื้อไม้พ่อไง
มึงจะเล่นไหม
ปิดประตูด้วยสิแม่อยู่มันเข้า
เฮ้ย
มึงจะเล่นไหม
มึงไม่ต้องดึงพวกที่ไม่เล่น อาร์ วี เข้ามานะ นี่เฉพาะ อาร์ วี น้องออยเล่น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 
ก็คืออะไรอาวินน้องออยนี่คืออะไรนะ
น้องออยแปลว่าน้องออยแปลว่าน่ารัก
นะเดี๋ยวมึงมึงมึงรู้จักมั้ยล่ะน้องออยอ่ะมึงมึงรู้จักมั้ยล่ะน้องออยอ่ะ
น่ารักจริงจริงน้องออยใส่มิ่งโอเยโอเยเฮ้
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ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 
เออ
เอ๊ะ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 น้องออยลูกยอน้องออย หูถูหนูเอ๊ะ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 
ไอ้ที่นัดแม่งตามเทรนไม่ทันหรอกกูระเบื่อ
เฮ้ยแม่งไม่รู้
อืมใช่ แต่พี่ stream แล้วนะครับฮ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 ับ stream ในช่อง YouTube ของพี่เอง
เราก็ใช้
ไปดูกันได้ที่ YouTube Official Warzone นะครับ
ส่งส่งลิงก์มา ส่งลิงก์มา ส่งลิงก์มาก๊อตนิ้วก๊อตนิ้ว
จุ่มคงไม่มูฟออนตื่นเช้าลุก
เฮ้ย
อี
เฮ้ย
นอน
พิมพ์
ใช่เหรอ เออก็ stream นะครับ
นัด
Warzone
กลุ่มนี้เฉพาะคนเล่นอาร์วีนะ
จุ่มคงไม่มูฟออนตื่นเช้า
อะอะไรนะไอ
เฮ้ย
ลุก
อะไรนะ
เฮ้ยใช่เหรอ
นอน
ไอ้นัดนัดอีพิมพ์
เออก็ stream นะครับ
นัด
ไอไอไอ
พูดดีๆ
ตอนนี้มึงเล่นไหมเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ไปอาบน้ำ
มึงอย่ามามั่วได้ป่าวะเดี๋ยวกูใส่แม่ง
ครบไม่ครบห้าเลยไอ้ยี่ป๋องมันก็เหลี่ยม
ถูกไหมครับ
เออกู stream ละ
เดี๋ยวอะไร อยู่นี่ไง
ไปไป
อ่า
ไอพศ
นัด
หนูจะเอาไปใช้หนู
ไอพศ
ฮะ
จะเอาไปใช้
ส่งลิงก์มายังอะ
ไอพศ ไอพศกูจะเปิดการนี้แล้วนะพศ
เออก็คงไม่มูฟออนตื่นเช้าก็รุกนอน
เฮ้ย มีอุ๊ยไอห้าด้วย
เห็นยังเห็นยัง
อิปรึบ คืออะไรอ่ะ
ไหนไหนนิว
เชื้อโรคเหรอ
จัดเลยปะ
ช่องไอ้นิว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 
จัดเลยปะ จัดเลยปะ
ไอ้นิวมึงปิดเสียงดินิวมึงปิดเสียงในโทรดิ
ช่องกระโปงปะ
กูไม่ปิด จัดเลยปะ
ช่องกระโปงปะอันเนี้ย
จัดเลยปะ
ช่อง ดูดิ
ทำไมกูได้ตัวนี้ทำไมมันศูนย์บาทอ่ะ
ไอ้นิวปิดเสียงในโทรไอ้นี่ยัง
ทำไมมันได้ศูนย์บาทอ่ะเฮ้ย
ตัวตัวแลตัวแลตัวเต็งด้วย
ไม่ทำไมมันถึงได้ศูนย์บาทวะ
ก็มันตัวฟรีไงมึงเอาไปตีดิเอาไปตีบวกตัวที่มึงอยากอยากตีอ่ะ
อ้าว มันตีบอกได้เหรอ
ได้
อาเย็ดแม่กูได้ตัวโหดด้วย ไปฟูทีโออะไรอ่ะ
กูชอบไอ้เคี้ยนี่ว่ะแม่งพูดกวนแม่งพูดกวนประสาทดีว่ะ
ไปจ้า
เจ้าบนัด
ตีใครดี
อืม
นัดไคโด นัดไคโด
ตีตี ตีตัวอะไรดี
ตีตัวน้องออย
ตีนี่แล้วกัน
ตีมี่ตีมี่
ตีเออ
ตียูเซยูเซขึ้นบวกสาม
มันไม่พอว่ะ
รู้หรือเปล่า
มาดีปากซัก
ไอ้แป๊ดดูแหนมแม่งเล่นโคตรโหดอ่ะ
บอกให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูดิแพ้กูหมดอ่ะ เอ
<laughs> ชอบยี่เลย
อเสียมันเฮ้ย
เออนิวนิวเปิดเปิดการ์ดบอกฮะ
วิ่งเฮ้ย ฮิสันโอนิ
นิวเปิดการ์ดบอกฮะเพื่อน
ใจเย็นดิ ก็ต้องค่อยๆไป
ใครดู stream อยู่สองคนวะไอ้นิว
ไม่รู้บรับ
ทักทายดิทักทายดิ
<gasps> ได้ตัวโง่ๆอ่ะ
ไอ้นิวนิวนิวเปิดการ์ดบอกฮะไป
ใจเย็นดิ เฮ้ยวิ่ง โอ้โห
อันนี้วิ่งแน่นอนเก้าสี่อย่างงี้ เฮ้ย ฟิเกอร์
เดินซะไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วว่ะไอ้เหี้ยได้หน้าญี่ปุ่นมาไอ้สัตว์เดี๋ยวกระทืบปากมันจริงๆว่ะ
เปิดการ์ดบอกให้อ่ะ
จัง
เปิดเลย
เอามันต้องไล่ดวงออกให้หมดก่อนดิวะ
เออต้องไล่เดืองออกมาก่อน
ไป พันล้านออกโอ้โหสิบห้าไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้นัท
บิง
ไอ้นัทออกจากโทรเฉยไอ้นัทแม่งคนเหลี่ยม
ไอ้ที่นี่เปิดอะไรได้วะเฮ้ยโอ้โหพอดีเลย Thailand League Regent ไอพุท
ไอ้นิวเปิดเปิดเด็กเปิดกล่องกูเลย
จัดไป อย่าให้เสีย เมาส์หายแล้วก็ลากปุ๊บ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 ตามสูตรเข้าปุ๊บปั๊บ
ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา
สวะ
มาปะ มาปะนิว
จะเฮีย
เก้าสามมา
เก้าสามแล้วก็เปิดต่อ
บอกยี่กาพี่ บอกยี่กาพี่หนึ่งหนึ่งปะ
น่าจะตัวอะไรวะไอ้เฮียกูไม่ไหวละ บวกค่าไป บวกค่าไปไม่พูดเยอะอะไร เฮ้ยวิ่ง
เฮ้ยไอตัวไอตัวนี้กูเคยมีบอกอ่ะ
วิ่งวิ่งอ้าว กูลิเวอร์พูลไอ้เหี้ย เอามาทำไม
บอกห้าเหรอ บอกห้าปะเทนไอเทน
ไม่บวกบวกสาม
เทนบวกสาม
ไอ้เหี้ยไม่ต้องการน้องไอ้สัส
เอาไปตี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 
แล้วใครซันถึงวินกูมายืนนี่มันเนี่ยไอ้เหี้ย กูแล้วงงว่ะ อะไรตรงนี้
ตอนตอนนึงวิ่งยืนหลัง
กูก็งงเหมือนกันว่ะ
ใครเขาดูมา
มันเล่นเกมอะไรกันอ่ะ
เอาไปแทนเลยเอาเทนเอาเทนไปแทนเลย
เดิน ก็คนก็คนยังไม่นี่ไงนะ
เนาะ
คนไม่ครบอ่ะจะเล่นไหมล่ะ
เออ
มันเล่นเกมอะไร
อาวีจะเล่นไหมล่ะ
เกมแบบอัปรากัสโบรเฮ้ย
ไม่กูยังไม่ได้กินข้าว
ไอ้นิวมันไอ้นิวมัน stream อยู่
กูกินข้าวข้าวทำกันบ้านอยู่เนี่ย
เอ้ยมึงอย่าเป็นเด็กดีได้ป่าวะกูไม่ไหวละ
เออแล้วมึงกินข้าวไปก่อนเลย ไอเกตไอเกตไอเกตหัวร้อนปะนัด
ทำไม
มันบอกให้มึงเข้าโทรแต่มึงไม่อ่านแชทมันอะโคตรหา ด่าโกยอะไร
อ้าวลืม
คนเหลี่ยมเนี่ย
ลืมดู
เอาไปหาสิบล้าน
ไอ้ที่นั้นแม่งเหลี่ยมทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้
อะไรนะแปะดุดแหนม
เราไม่พูดเยอะครับ
เออ
เทนบวกสี่ไป
เจ็ดนี้คุ้มหรือเปล่า
เทนบวกสี่
กูจัดแล้วนิว มาปะ
แดบ
แตกเหรอ
แดบ
เอ็นิวสตรีมเหรอ
เบ้ง
เบ้งเบ้งไหมล่ะมึง เบ้งไหมล่ะไอ้เหี้ย เบ้งเลยอะแบบเบ้ง เบ้งหายอะ
ไอ้นิวมันไม่ปิดไอ้นิวมันไม่ปิดเสียงวะ
เรื่องวีป่ะ
กูไม่ปิด
ดู
ฮะ เบ้งไหมล่ะ
แปะดุสแหนม
เฮ้ย
เดี๋ยวละนัด
อะไรโลก
อะไร
เหลือแค่อังกฤษแล้วล่ะ
ทำไมทีมกูมันกากอย่างวะ
ยุด วิเขียนนี้ครูไม่ว่าใช่ป่ะ แค่วิอ่านออก
เฮ้ย ทำไมราคามันขึ้นยังอ่ะเทนบวกเทนตัวนี้บวกห้าแม่งพันห้าร้อย
สิ่ง
พันกว่าล้านเลยเหรอวะ
ใช่เหรอ เทนละเทนของมึงเหรอ
เทน เออเทนที่แปดเอสเนี่ยบวกห้าพันกว่าล้าน
เออโคตรเอาอ่ะ
พันห้าร้อยอ่ะ ลูลูเบอร์ซันปีสิบเก้าก็
เอาไปถือหน้าพวกนี้เป็น
พันกว่าล้านไอ้เหี้ย
ไอ้นิวไปตุ่มกิจกรรมดินิว
ตรงไหนอ่ะ
รหัส
กิจกรรมอ่ะไปเปิดดิ
เข้าก่อน
ในคอมอ่ะ
ตรงไหนวะ
login login ในมือถือยังวะเช้าอ่ะ
อย่างกูลบพี่ป้าไปแล้วช่างมัน เธอคงไม่ move on ไงอีเวนต์ ในทีมกูมีตัวกากๆไอ้เหี้ย
มันมีแต่ไอ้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  stream เหรอ จะมีเจอของไม่งอสิ
มาโทรกันกลุ่มนู้นเหรอวะ
นัด ใครโดนคุมรถ
อืม
ใครอะ ไอ N อะไรอย่าง N H อะ
ไม่รู้ ไคโดเห รอ
ไอ้นัดไอ้นัด
N H E H K H E อะ ใครวะ
เย้เย้
ไอ้เขต
เข้ากันเลย
เออ ทำไมไม่ดึงไอเขตมานี่อ่ะเผื่อมันจะเล่นด้วย
อะไร ไม่เอามันไม่เล่นอะไรที่น่ะ
โอ้ว้าวเข้ามากันได้เลย
เกมอะไร
เอาวีอะไรเขตไม่เล่นหรอก
ทำไมอ่ะ
มาก
ปกติไอเขตมันเล่นอะไรวะเขตสยามยังอยู่อ่ะ
มันก็เลย เล่นพับจี เก็บไว้นะหน้าเป๋า
เฮ้ยเล่น full team
ไปเข้าหน่อยได้ไหม
เราเอา full team แมนยูไปเล่นแบบฟุตซอลดีกว่า
สมุด ไอ้นัทอังกฤษกูค่อยทำพรุ่งนี้ด้วย
เข้ามาเยอะ
อันนี้ไว้ห้องเล็กช่องเล็กช่องกระเป๋า อันนี้ใช้ห้องใหญ่ไอ้นัท
เยอะ
อืม
ไปด้วย
นัทหมูของพรุ่งนี้กูค่อยทำอังกฤษ
อืม รู้ของมึงอะ
มึงทำวันนี้เหรอ
ทำสังคมกับหน้าที่ อืมธุรกิจ
ของกู ของกูหน้าที่สังคมกูเสร็จละ
หน้าที่ทำอะไรวะ
ความจริงสังคมเขาให้ส่งวันนี้ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยพรุ่งนี้ดิจ้ะ
อืม
ฉันต้องการกรีนวูดกรีนวูดเขียนไงวะ
สังคมให้ส่งพรุ่งนี้จ้ะ G R E E N
กินกินอูด
กินมือแข็งอะวะ
กิวคาราฟาลาฟูลาฮัมมาฮัมมาอับรูอับรูฮามันโอ้โหแม่ไม่มีตังค์ซื้อยัดโมยัดพ่อไม่มีตังค์
จะได้หลอกมีของจริงแล้ว
โคตรแพงอ่ะกินวูด
ฟ้า จริงจริงจริง
เนี่ยตัวไอตัวล่างกูมีนิว
กูซื้อเจ้าบนดีกว่าวะเฮียโอ้โห
ตัวบอลตอนแรกขึ้นเป็นพันล้านเลยนะ
สามพันไล่เฮียบวกห้าพ่อมึงตายไอ้พูดมึงเอาตัวล่างมาขายกูดีพูด
มึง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 ดึงพร้อมดึงเหรอ
กูมีสามสิบ <laughs> กูมีหกสิบเจ็ด
นิวลูกที่เป็น
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวกูหาซื้อกล้องในตัวหนึ่งใครว่ามาคัสรัตฟอร์ด
นี่ว่าเอารหัสกูไปไอ้นี่ได้ปะล่ะไปตีบวกอ่ะกวนดวงมึงมาแล้วล่ะ ได้ปะเร็ว
ฮะ
เอารหัสกูไปตีบวกให้หน่อยดิ
จะบอกอะไรอ่ะ นั่น
ได้ปะ
พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
มาแล้วเออที่เรา
เอาไปตีกินวูดขึ้นบวกแปดอ่ะ เดี๋ยวกูขายให้เลย
ไม่มีตังค์ดึงอะดิ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ส่งรหัสเอง
ไม่มีตังค์ดึงอะ
เองดึงให้พี่เองเองไปตีเองเข้ารหัสพี่ได้ปะล่ะ
โอ้วันวิสก้าปีแค่นี้เอง สุดยอดแห่งอัสคาบัน
เดี๋ยวเองเข้ารหัสพี่ได้ปะล่ะเองไปดึงหนึ่งอาจารย์ไว้ดิ
มาแล้ว
มึงมีเพื่อนจันไวเหรอ
รหัสที่
เองกูมีเพื่อนอาจารย์ไว้
กูเอาไปไหนชนะโอ้โหบูโน่ฟานานไอ้เหี้ย
นิ้วนิ้ว กูส่งมาแล้วเพื่อน
แม่งโคตรสัตว์อะ
นิ้วไปดูเงินเอ็มในนี่ตรงนี้แล้วมึงกูจัดโปรทีมหน่อย
เหี้ยอยากได้เนี่ยบูโน่แฟนดานปีเนี้ยไอ้สัตว์ห้าร้อยล้านไอ้สัตว์เดี๋ยวเก็บซื้อดีกว่าห้าร้อยล้านว่ะ
แมนเชสเตอร์ จัดแมนเชสเตอร์ที่ไหน เออ ไอ้นิ้วไอ้นิ้วจัดแมนเชสเตอร์ที่ไหนส่งไปละ
ตอนนั้นนะเดี๋ยวไว้ให้หาซื้อมาคัสรัฟฟอร์ดกัน
นี่กูดู stream มึงอยู่เหรอเฮ้ย
เออวางซื้อมาคัสรัฟฟอร์ดกัน
ไม่ใช่นิวอยากมีกับกูละ
อ่าเฮีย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  เดี๋ยวกูเปิด stream แทงบาคาร่าโชว์แม่งเดี๋ยว
เอาดิเอาดิเอาดิโชว์โชว์เลย
โอ้โหรัฟฟอร์ดรัฟฟอร์ดก็แพงเหลือเกินกูก็ไม่มีปัญญาซื้อนะไอ้เหี้ยงั้น full team นี้ไม่เล่นดีกว่า
เฮ้ย ขอขอชื่อเฟซไอ้ไอ้กราฟหน่อย
ทำไมจะไม่ทำอะไร
กูจะไปถามมันหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยมึงแน่จังอะ
ไปเลยกูบอกว่าหนึ่งหนึ่งกับลูกพี่กูบอก
อ่ะมึงดูเอาเองนะมึงก็ stop stop เอา
นะ
ซาบาระเฮ้
ชื่อเฟซอะไร ไอ้ปังไอ้ป๋องไอ้นิ้วไอ้ไอ้นัทไอ้ไอ้ปังติดศูนย์ละ
มีตัวนิดเดียวแหม
ไอ้นัทไอ้ปังศูนย์
เดี๋ยวก็สู้
นะเพื่อน
อะไร
มันคึกหนักเลย
นี่ไง
ไอ้ปังศูนย์ละแม่งไม่แม่งไม่ส่งคลิป
ไม่ส่งคลิปติดสุดเลยเหรอวะ
ส่งเชื่อมันบอกมันส่ง
มันศูนย์มันยังไม่เห็นกูยังไม่เห็นเลย คลิปมันอ่ะ มึงเห็นยัง ไหนกราฟไหน เดี๋ยวดิเดี๋ยว นิ้วนิ้วขอขอดูอีกทีเชื่อนะ
นี่ไง
นิ้วนิ้ว stream มันดีเลยอ่ะ เนี่ยไอ้กราฟที่มันยืนถือโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ใช่นี่
เฮ้ย
กราฟนะครับอ๋อกราฟนะครับมึงก็เขียนกูเขียนกราฟด้วยกัน กราฟตระอะ กับนะครับ ไอ้ดิวเข้าไลน์กูยัง
กูขอไปเล่นแบบตีนึงก่อนลง rank Manager ไอ้เจ้ามึงดูกูไม่เล่นแล้วมากี่กี่ season อะ
ได้สองเหรียญ
ทำไมตรงทรงทำไมตรงที่กราฟให้จังวะไอ้ดิว
หึ
ทำไมตรงที่กราฟให้จังวะ
เฮ้ย
โคตรให้ไปเลย
เอาทีม full team ไปเล่นกูคงแพ้เขายับ
ไม่ได้เข้ามานานมาก
ไอ้กราฟกล้ามโคตรโตอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นิว
มันกล้ามีกับมันไหมล่ะมันต่อยทีหายนะ
เล่นบูคอง
มันนักมวยปั้มเลยนิว
อยู่
เอาจริงมันต่อยทีหน้ามึงอยู่อ่ะ
ถามพี่ดิพี่เล่นฉี่แย่
ไอ้นิวมันเป็นนักมวยปั้มเลยนิว
ห้าลุมหนึ่งไม่ลง
โคตรเป็นใคร
อืมก็ต้องพี่ฟังด้วย
ไอ้นิวมันเป็นนักมวยปั้ม
เอาอะไรลงแทนโดดีวะ
ปอเอ
นี่ไอ้นิว โคตรสุดอ่ะนอนอ่ะนอนอาบน้ำแร่แช่น้ำนมด้วย
คืออะไร
ไอ้เดี๋ยวไอ้ครับ
เออไปส่งครูได้ขนาด
มันนอนแช่น้ำนม
ครูบอกแล้วว่าลูกสวยที่สุดในห้องครูเขาจะเลือกไปแข่ง
หนึ่งสุดอ่ะ มึงว่ามันสุดปะ
อืม
เอ็น
บูคองแบบ
ไอ้นิว
ทุบหน้าหายได้นะ
ว่าไงจ้าน้องรัก
ไม่มีสู้เพื่อนได้
มึงว่าไอ้กัฟมันสุดปะมันนอนอาบแช่อาบน้ำนมด้วย
โอ้อยากได้ผู้คองอ่ะ
<laughs>
ก็ซื้อดิ
ที่ไม่มาว่ะ
ไม่ได้เก็บตังค์ซื้อนี่อยู่เนี่ย ซื้อเร็วมะเพราะมีสกินยากุซ่า นั่นนี่นะ เฮ้ยนั่นไหนวะ พี่จำได้ปะ
รหัสเอ็กครับ
เออ ยูลาดเอ็ครับมีสกินยากุซ่า
กูกินหมูแล้วกูกินหมูแล้ว
โอ้โชคดี
มีรหัสนี้รหัสอะไร
อีหมู
เมื่อไหร่จะเล่นอาร์
นั่นพีช
วี เข้า อาร์ วี ดิเฮ้ย
อีหมู
ตก
อยากได้รหัสที่มีบูของอ่ะ
ไก่นั่นนะ
มึงโทรหาไอ้ป๋องสักทีดีวะ
โอเค
เอ๊ะ
หัวเราะเลยวะ
รหัส
เกมของซื้อดีถูกจะตายพันหมื่นแปดเอง
รหัสของมีรหัสที่มี
เชื่อเชื่อเชื่อ
ไอ้นัทกูค่อยไปทำภาษาไทยพรุ่งนี้แล้วก็
หน้าเดียว หน้าเดียวไม่มีของ
ทำมันในพรุ่งนี้
รหัสแล้วรหัส
ภาษาไทยเขามึงเขาให้มึง
เอ้ยขี้ปืนมัน
รหัส
ทำอะไรอ่ะ
S ครับมีไวโอเลตจ้ะ
มี
ไม่เขียนแล้ว
โลโลม่วง
เดี๋ยวขอ
ได้ปะ
ยืมรหัสนั้นได้ปะ
ให้ยืม
โอเค
แม่กระตุกกระตุกกระตุก
ยืมแบบถาวร
มึงว่าไอ้ป๋องไอ้พวกไอ้ป๋องมันอยากมีกูป่ะนิว
เวลากู stream เฟ stream YouTube ที่ไรกระตุกทุกทีเลยไม่ใช่
ไม่จะเล่นรหัสนี้ เอาแบบทุกขี้แตก
มึงลืมปรับปิดเปล่า
ไม่รู้ว่า
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ดูก่อน
โดนแล้วกู
ไม่รู้
ยังไม่
เกี่ยวไอสัตว์ดีนะกูเหนียว
เจ็บเจ็บนี่
นี่ไงกูเหนียวอีกรอบหนึ่งไอสัตว์
เจ็บ
ดานารุมากูโคตรสุดกูพูดเลย
กูเล่นนี่รอแล้วกัน
วีใช่ไหม
หรือกูไม่เล่นไม่เป็นไร รอ
ห้าพัน
ไอ้ที่นี่เออวะไอ้ไอ้เด็ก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 ใหม่อ่ะมึงว่ามันเออวะ
สวย
วีห้าหกเก้าปี
ไอ้เด็กมสองไอ้เด็กมสองใหม่อ่ะว่ามันเออวะ
ใครอ่ะ
มันอายุเท่ามันอายุเท่าเราวะ
ใครคนไหน
ไอ้เด็กใหม่อะไอ้เด็กไอ้เด็กเฮียไอ้ตรงชินอ่ะตรงชินไอ้ควย
พันเลย ไม่รู้
ใครวะตรงชินโอ้กูว่าตกเลยวะ
มัวเสี่ยว มัว
ไม่รู้
มัวเตี๋ยววะมัวเตี๋ยววะ
ทุกคนเอง
ตรงชินไหนวะไม่รู้จัก
ไม่รู้ไหมโคตรเตี๋ยวเลยอะ
น้องหนึ่ง
นั่งนั่งหัวเด็ก
ทุกคนเอง
ฮะ
เฮ้ยเกตการเกตการเกตการ ไอ้นิ้ว
อะไร
ดูว่าเกตการ
คือการอะไร
กินการอ่ะน้องเอมอ่ะ
เอ็มไหนวะ
เอาก็บอก
อ๋อ
นี่น้องเอมรักน้องเอมไม่น่าปักจู
กูบอกว่าไม่ต้องมาหา
ทำไม
บอกเลย
เจ๊ใช้แอปแอปได้ใช้แอปเลยนิว
ว่าไม่อยาก
กูโดนแล้ว เบ้ง <laughs> โง่
ไอ้นิวเดี๋ยวกูส่งไปว่ะ
เล่นเกมหนึ่ง
ใน stream ก่อนจะได้เลื่อนๆมั่งกู
บอกบอกแล้ว
ตอนนี้เจอบอทแบบนี้
เดี๋ยวกูส่งไปกันนิว
ส่งอะไร
ดูแล้วกัน